สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Mayti's Diary วันนี้นะคะเมย์ก็จะมา unbox robong ของวง Astro นั่นเอง เวอร์ชั่น 2 นะคะ เราเพิ่งได้มันมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ หลังจากที่สั่งไปได้ประมาณ 2 เดือน ตอนนี้ก็เพิ่งจะได้นะคะ โอเค แต่ก็พอเข้าใจนะคะว่าอาจจะติดสถานการณ์โควิดด้วยก็เลยทำให้การขนส่งล่าช้านิดนึง แต่ตอนนี้น้องมาแล้วก็คือกล่องใหญ่มาก นี่สั่งไปอันเดียวนะเนี่ย คือร้านส่งมาให้กล่องใหญ่มากเลย ถ้าใครนะคะอยากจะรู้ว่าเมย์สั่ง robong มาจากร้านไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์จะมาตอบ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิด robong ไปพร้อมๆกัน โอเคทุกคนเราก็ได้ไปทำการกรีดน้องมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเปิดแล้วนะทุกคน คือ ได้ของแถมมาด้วย เป็นรูปของอึนอู หน้าหลังเลยอะ อันนี้รูปใหม่เลยนะเนี่ย เราเป็นเมนอึนอูอยู่แล้วด้วยอะ คือแบบว่าถูกใจมาก แล้วก็เหมือนจะเป็นการ์ดอันนี้ แล้วก็รูปอึนอู น่ารักสุดๆไปเลย โอเค ร้านคือห่อน้องมาอย่างดีมากเลยนะคะเนี่ย ชึบชึบ โอ้แกะยากอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวขอไปแกะแป๊บนึงเดี๋ยวมากลับมานะคะ ทุกคนเราก็ไปแกะน้องบงมาแล้วนะคะ นี่ เรามาเปิดกันเลยดีกว่า อุ้ยเดี๋ยวดูด้านหลังก่อน ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ของ อุปกรณ์ในกล่องนี้นะคะ เหมือนจะใช้ถ่าน 3A นะเนี่ย ยังไม่ซื้อเลยอะ แล้วก็สามารถบลูทูธได้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มเปิดกันเลยนะคะ ชึบ และนี่ก็คือด้านใน แท่แดง ให้ชมกันแบบว่าเต็มตา เวอร์ 2 ของ robong Astro นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะมีรูปทรงที่แตกต่างจากเวอร์ชั่นแรกโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ เพราะว่าเวอร์ชั่นแรกเนี่ยเขาเหมือนจะมีแท่นเสียบมาให้ด้วย แต่คือ รอบนี้ไม่มีนะคะ ก็คือเป็นตัวบงเพียวๆเลย แล้วก็ จะ มีของด้านในเป็น สายเอาไว้คล้องกับ robong ไว้คล้องมือเรานะคะ นี่เขียนว่า Astro แล้วก็จะมีคู่มือมาด้านในด้วยนะคะ คู่มือก็จะมีภาษาจีนเกาหลีแล้วก็อังกฤษนะคะ มาด้านใน เรามาดูน้องบงกันต่อดีกว่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นปุ่มเปิดของน้องนะคะ ก็จะเป็น สัญลักษณ์ของเขา แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นคำว่า Astro ตรงนี้ นี่ แล้วด้านในอันนี้นะคะ เหมือนกับว่าจะเปิดออกมาได้ แล้วก็สามารถจัดสวนด้านในได้ด้วยนะคะ เราเห็นในเน็ตก็คือมีคนแต่งสวนอะน่ารักมากๆเลยอะ เราว่าเดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปซื้อ ของแต่งสวนมาแต่งในนี้บ้าง ปกติก็คือสวยอยู่แล้ว แต่พอแต่งสวนก็คือแบบปังไม่ไหว แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นการบิด ก็จะเป็นที่ใส่ถ่าน ใช้3ก้อนนะคะ โอเค แต่ว่ายังไม่ซื้อเลยอะเดี๋ยว เราไปหาถ่านแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกลับมา <laughs> ทุกคนเราไปซื้อถ่านมาแล้วนะคะ ถ่าน 3A 3 ก้อนนะคะ ใช้กับบง ก็เอาตรงก้นนะคะ เสียบเข้าไปตรงสปริง อย่างนี้ ให้ครบทั้ง3อัน แล้วก็ แท่นนะคะ ใส่เข้าไป เอาด้านแหลมขึ้นนะคะ ด้านแหลม แล้วก็หมุนบงเข้าไปเลย นี่ มาลองเปิดกันเลยดีกว่า อันนี้คือกดครั้งเดียวนะคะ ก็จะเป็นไฟแบบค้างๆแบบนี้ พอกดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็น ไฟกระพริบช้าๆอย่างนี้นะคะ กดอีกครั้งหนึ่งครั้งที่3ก็จะเป็นไฟกระพริบแบบไวๆอย่างนี้ โอเค กดอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่4ก็คือเป็นการปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปเปิดตอนที่แบบว่าไฟมืดๆดูนะคะ เดี๋ยวไปปิดไฟก่อน ชึบ มาแล้ว ทุกคน <laughs> นี่นะคะ น้องสว่างมากเลยนะเนี่ย ดูจี จึ๊บ กระพริบ กระพริบ รัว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  ปิด แสงไฟยามค่ำคืน โอเคค่ะทุกคน ไฟของบงอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปคอนอะสีมันก็จะปรับได้แค่สีม่วงนะคะ แล้วก็ ปรับการกระพริบได้เฉยๆ แต่ถ้าเกิดว่าไปหน้าคอนนะคะ เราก็จะสามารถบลูทูธเข้ากับที่หน้างานได้นะคะ แล้วก็ไฟก็จะเปลี่ยนสีตามที่เขาได้กำหนดมานะคะโอเคค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คราวหน้าเนี่ยจะได้มาอวดของกันอีก โอเคค่ะ ไงวันนี้ไปกันแล้วนะคะ อย่าลืมไปตามน้องบงกันด้วยนะทุกคน น้องน่ารักมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย